คำเตือนวิดีโอนี้มีการเล่นกับไฟถ้าอยากจะเล่นตามโปรดระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งและมาดูกันครับแก้วที่บินได้ครับ โอ้ โปรดเรียกผมว่าซี้ the magic ครับแค่แก้วธรรมดาเนี่ยผมสามารถเสกให้ลอยได้ครับ ไง หล่นไปแล้ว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  เฮ้ยล้อเล่นครับอันนี้ทำแก้วหลอกแบบขำๆครับแต่ในวิดีโอนี้สิครับจะเป็นวิทยาศาสตร์ครับผมเป็นคนพบวิธีทำให้แก้วพลาสติกแบบเนี้ยลอยได้ครับอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้มันมายากลนะครับเป็นเส้นเอ็น มันจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ 555INFINITY แบบนี้ก็ไม่เอานะครับมายากลอย่างนี้ <laughs> ไปดูอันนี้ดีกว่าครับเป็นวิดีโอที่ผมเจอมาจาก TikTok ครับไปดูกันครับว่าเขาใช้วิธีไหนที่ทำให้แก้วพลาสติกเนี่ยลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศได้โดยที่ไม่ต้องใช้เส้นเอ็นแบบนี้นะจ๊ะไปดูกันครับตั้งใจดูดีนะครับวิดีโอค่อนข้างสั้นครับเดี๋ยวผมเล่นมือไปเรื่อยก็ได้นะครับไปนี่ครับเห็นไหมครับเขาใช้แก้ว2ใบครับในแก้วใบล่างเจาะรูปุ๊บแล้วก็จุดไฟไว้ข้างในครับส่วนแก้วใบบนก็ทำเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นปีกอะทีนี้ผมเดานะด้านบนของไฟอะมันอาจจะมีอากาศพุ่งขึ้นไปมากพอที่จะยกให้แก้วตัวบนเนี่ยมันลอยขึ้นมาได้ก็ได้นะครับ นะอย่างที่บอกครับอันนี้ดูเป็นวิทยาศาสตร์นะไม่ใช่มายากลเส้นเอ็นของผมอย่างนี้นะครับน่าสนใจมากครับและเพื่อพยายามสังเกตที่ด้านบนแก้วดีๆครับก็ไม่ได้เห็นเส้นเอ็นแบบผมถูกป่ะ เอาเปรียบเทียบกันก็ได้ครับนี่ของผมพอมองเห็นเส้นเอ็นอยู่ใช่ไหม แต่ของเขาผมมองไม่เห็นนะผมพยายามดูพยายามจ้องมาหลายรอบแล้วไม่เห็นเส้นเอ็นนะครับแต่ของผมยังมันเห็นอยู่เห็นไหมถ้ามีเส้นเอ็นนี่ยิ่งพื้นหลังเป็นสีดำอย่างนี้นี่ยิ่งเห็นชัดเลยเห็นไหมครับแล้วถ้าพื้นหลังสีเทาอะไรเงี้ยมองเห็นไหม ไกลๆไม่แน่ใจมองเห็นไหมจากกล้องนะก็มองเห็นน้อยนะมองเห็นนิดๆนะครับก็ไม่แน่นะครับในวิดีโอนั้นเขาอาจจะใช้แสงในการหลอกก็ได้นะครับมองเห็นไหมมีเส้นเอ็น เห็นไหมน่าจะเห็นนะผมว่ามันดูเห็นเป็นเงาๆนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาทดลองทำกันดูครับทำแบบที่เขาทำเป๊ะๆเลยมันได้หรือเปล่านะครับไม่มีอะไรยากมากอันนี้ใช้แก้ว2ใบและเทียน1อันครับเราไปเริ่มการพิสูจน์กันเลยครับไป มาแล้วก็เตรียมแก้วมา2ใบใช่ไหมครับแก้วแรกใบล่างครับอันนี้ไม่มีอะไรครับแค่เจาะเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแล้วใส่ไฟเข้าไปครับอาจจะใช้เป็นเทียนเป็นอะไรก็ได้ครับให้มันไฟอาจจะไฟแรงๆหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อย่าให้แรงเกินไปเดี๋ยวแก้วไหม้นะครับอันนี้ก็เจาะสี่เหลี่ยมเปล่าๆไม่มีอะไรครับแก้วอีกใบนี่ดิครับเท่าที่ผมมองดูนะต้องทำเป็นแบบตัดออกมาแล้วปริออกมาเหมือนเป็นปีกทั้งหมด4ด้านซึ่งถ้าจะให้ดีควรจะต้องที่ขนาดเท่ากันรูปร่างเท่ากันหมดเลยถูกป่ะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่สมดุลสมมติว่าบินได้จริงครับ มันก็จะเบี้ยวหล่นถูกป่ะเราต้องให้มันสมดุลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ยากครับเจาะได้ผมว่าเรามาเน้นตรงนี้ก่อนนะครับเราควรวัดขนาดเลยว่าแบบเส้นรอบวงมันเท่าไหร่แล้วควรจะต้องห่างเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือต้องทำให้แบบดีเลยนะครับเอาประมาณแถวนี้แล้วกันนะครับเป็น8เซนพอดีเลยนี่เส้นวงตรงนี้8เซนเราก็ช่องละ2เว้น2 2เว้น2 2เว้น2ก็จะพอดีได้เดี๋ยวผมจะขอตัดออกมาให้มันเป็นรูปเหมือนเครื่องบินอย่างนั้นก่อนแล้วกันนะครับ และนี่เสร็จเรียบร้อยครับเมื่อกี้ผมพูดผิดไปครับที่วัดตรงเนี้ยเส้นรอบวงเนี่ยมันเป็น18เซนนะครับไม่ใช่8เซนครับผมก็เอา18เซนหาร8ครับได้ 2.25 นะก็แต่ละช่องห่างกัน 2.25 2.25 2.5 เรื่อยๆนะครับพอขีดตรงเสร็จแล้วก็ขีดลงมาแล้วก็เปิดเปิดเปิดออกนี่เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนในคลิปไหม ไปเลยไปเลยทีนี้อีกใบหนึ่งที่เป็นแนวตั้งอย่างนี้ครับเราก็เจาะสี่เหลี่ยมเฉยๆไม่มีอะไรมากอันนี้ง่ายๆครับเจาะเลยกะขนาดด้วยมือเอาได้เลยนะครับนี่ ไม่ได้ต้องซีเรียสมากขนาดนั้นครับ นี่แค่นี้ก็พอครับเบี้ยวๆนิดหน่อยไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โอเคในการเตรียมแก้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองทำจริงกันดูเลยครับหาเทียนหาไฟอะไรมาจุดแล้วทดลองดูกันเลยไป แบบมาครับตรงนี้เพื่อความชัดเจนชัดแจ้งแจ่มแจ้งแดงแจ๋นะครับดูอันนี้ก่อนนะนี่แก้วนี้ไม่ได้มีสลิงนะครับนี่ไม่มีสลิงนะไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับจะวางไว้แบบนี้ นะครับ นี่เอามีดตัดให้ดูก่อนเดี๋ยวมีสลิงนี่ ไม่มีนะครับไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องบริสุทธิ์ครับเดี๋ยวไม่เชื่อกันนะครับโอเคส่วนนี้ก็ที่ฐานธรรมดานะครับนี่ผมก็จะใช้เทียนอันเนี้ยจุดไฟแล้วก็ไปวางไว้ข้างในนะครับซึ่งการจุดไฟตรงเนี้ยต้องระวังให้ดีเลยแหละไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้แก้วขึ้นมานะครับตรงเนี้ยมันจะลำบากตรงเนี้ยผมไม่รู้จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะลองดูก่อน โอเค เอาอย่างนี้เฮ้ยระวังระวังระวังนี้ฟึบ นี่นะโอ้ยเท่าที่ผมลองจับนี่ร้อนนะเฮ้ยตรงนี้แก้วทำท่าไหม้แล้วแก้วดำแล้ว <laughs> ลองดู ฮึบ ดูสิ ขึ้นไหม ขึ้นสิ ขึ้นหน่อย หรือว่าไฟน้อยไปหรือว่าอะไรยังไงไอ้ ที่คลิปดูมันก็น่าจะขึ้นนะ ช่วย <laughs> เฮ้ย ดูที่เราดูก็ไม่ได้เห็นสลิงนะครับเพราะไฟเบาไปเหรอเกี่ยวไหมเดี๋ยว มันก็ร้อนออกมานะมันคือมันมีความร้อนดูเหมือนจะมีอากาศออกมาแต่มันไม่ได้มากพอที่จะดึงให้แก้วลอยขึ้นได้หรือเปล่าเนาะหรือคนต้องช่วยจุดไฟเพิ่มเหรอ ช่วยกัน เห็นไหมยังไม่พออีกเหรอ <laughs> ยังไงอะก็แสดงว่าไม่ได้จริงใช่ไหมในคลิปวิดีโอนั้นคือเขาก็หลอกอย่างนี้แหละครับเนี่ยเหมือนคล้ายอย่างนี้ไหมผมทำได้อีกอันหนึ่งอะนี่อะเขาวางอย่างนี้ใช่ไหมครับปึ๊บ พอวางเสร็จสักพักหนึ่งครับ อู้มันลอยได้ว้า อะไรอย่างนี้เหรอครับ อุ้ยแต่วันนี้แก้วร้อนมากโอ้โหนี่แก้วใบนี้ร้อนมากเลยครับแก้วใบบนเนี่ย ร้อนจนคิดว่ามันเกือบจะลอยได้แล้วแต่มันไม่ได้ไม่ลอยอ่ะยังไงอ่ะ โอ้เสียดายจังสงสัยต้องใช้ทริคแบบนี้แล้วจริงๆนะครับถ้าผมวางลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูนะครับ ว้าวสุดยอดวู้ฮู้ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้มันเห็นนี่ครับเราต้องวางใกล้ๆแบบนี้ครับพอเราวางอย่างนี้ปุ๊บมันจะได้มองไม่เห็นเชือกข้างบนไหมครับแล้วก็แบบเฮ้ยมันลอยได้มันลอยได้มันลอยได้จริงไอ้ว้าว เยี่ยม <laughs> ต้องใช้วิธีนี้ครับถึงจะดูเนียนครับ <laughs> นี่แหละครับเป็นยังไงครับวิดีโอที่เราดูจาก TikTok ครับสามารถทำได้จริงๆครับถ้าใช้สลิงครับ <laughs> ถ้าเกิดทำแบบตามนั้นเลยมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาสรุปผลจริงๆนะครับไม่ได้ครับนี่ทำยังไงก็ไม่ลอย ลอยขึ้นสิช่วยเป่า ใช้ปากก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ <laughs> ก็เป็นวิดีโอสนุกๆขำๆเพื่อความบันเทิงนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ TikTok ก็จะมีจริงบ้างมี fake บ้างขำๆตลกๆอะไรบ้างวิทยาศาสตร์แบบความรู้เน้นๆก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ดวงก็จะเป็นนะครับว่าเราจะสไลด์เจออะไรนะครับแต่สำหรับการทดลองแบบนี้ที่ผมทำให้ดูนะครับวันนี้ทำไม่ได้นะใครที่มาดูจนจบคลิปดูจากตอนต้นวิดีโออาจจะคิดว่าเฮ้ยทำได้จริงทำได้จริงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครดูวิดีโอผมไม่จบถือว่าพลาดนะครับต่อไปต้องดูให้จบครับตั้งแต่ต้นจนจบห้ามข้ามสักวินาทีเลยนะ <laughs> เอาจริงทุกวันนี้ผมยังทำไม่ได้เลยเวลาดู YouTube อดใจไม่ได้ที่กดแบบไปข้างหน้า10วิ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 เงี้ย <laughs> อดใจไม่ได้จริงๆครับไม่เป็นไรก็ขำๆกันไปนะครับงั้นถ้าเพื่อนไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากจะให้ผมมาทดลองอะไรแบบนี้หรือว่าเจอการทดลองที่น่าสงสัยว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าหลอกหรือมั่วนิ่มอะไรก็บอกมาครับเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูเป็นวิดีโอชัดๆแบบนี้ไม่มีเฟกไม่มีตัดต่อแน่นอนครับรวมไปถึงถ้าเกิดเป็นวิดีโอที่เขาทำเพื่อความบันเทิงผมจะพยายามหาวิธีที่เขาทำแบบนี้ครับแบบได้รู้ว่าอ๋อเขาใช้สลิงนี่เองครับพอวางลงไปปุ๊บแก้วทำเป็นสลิงขึ้นอ๋อแก้วลอยได้อะไรอย่างนี้นะครับจะพยายามหาคำตอบมาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะครับและอย่างหนึ่งก็เหมือนที่ผมเตือนไว้เป็นประจำนะครับในการเล่นกับไฟนะเนี่ยเหมือนข้อความที่ผมเตือนไว้ให้ตลอดเวลาคลิปวิดีโอนี้นะครับเล่นกับไฟยังไงก็อันตรายครับถ้าอยากเล่นจริงๆโปรดระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเหมือนอย่างเงี้ยบางทีเราพลาดทำแก้วหล่นปุ๊บเฮ้ยไฟไหม้แก้วไหม้โต๊ะไหม้บ้านได้เลยนะครับมีสติเสมอในการเล่นกับไฟนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับต้องดับไฟให้เรียบร้อย เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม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 มันเป็นอย่างนี้ไงที่บอก